เรามี 2 ใบเลย
EP 2 นะครับ ตังประเทศนอกนะ พ่อใหม่ผมมีนะ นี่
ยายมี2 เหรียญเลย
มี2 เหรียญ
ประเทศนอก เนี่ยประเทศนอก5 บาทละ
อาจจะใช่ เป็นพวกของนะ
มันพวกของไม่มีอะไรมากเนี่ยนี่เป็นเสื้อผ้า
พวกเสื้อผ้าผม
อันนี้แหละชุดเที่ยว
อันนี้หมวกกันน็อก พัดลมนะ อันนี้พัดลมของแม่ผมส่วนนี้พัดลมพังไปแล้ว นี้ก็โต๊ะนั่งผมนะ ผ้าเช็ดตีน
จริง
โอเค
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ย
ก็สำหรับ EP 2ก็ ต้องตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
อันนี้ด้วย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ